เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 21 มกราคม วันนี้กับรอบค่ำครับเรามาที่เรื่องการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญต่างๆภายในสโมสร ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมาสโมสรมีการแต่งตั้งโอมาเบราดาอดีต CEO คนดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้มารับตำแหน่งเดียวกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับกับดีลนี้ แต่กับในตำแหน่งอื่นๆครับตอนนี้ก็มีการหารือกันภายในของ INEOS กับการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นผอ.กีฬาของสโมสร และก็หัวหน้าฝ่ายซื้อขายของสโมสรด้วยเช่นกันโดยกับตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งพอลมิเชลที่อาจจะมารับตำแหน่งนี้ที่แมนยูไนเต็ดและก็แดนแอชเวิร์ธผอ.กีฬาของสโมสรนิวคาสเซิลที่ก็อยู่ในแคนดิเดตเช่นเดียวกันซึ่งกับล่าสุดครับตามรายงานของ The Atlantic สื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงก็มีการเผยว่าแมนยูไนเต็ดมีความมุ่งมั่นที่จะแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธเข้ามารับตำแหน่งผอ.กีฬาสโมสรและกำลังเจรจากับทั้งแดนแอชเวิร์ธและก็นิวคาสเซิลไปในตัวด้วยกับการดึงตัวเขามารับงานที่แมนยูไนเต็ดครับส่วนในรายของพอลมิเชลทางกองทัพปีศาจแดงนะครับก็ชัดเจนว่าต้องการให้เขามารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายซื้อขายให้กับสโมสรถึงแม้ว่าจะต้องลดบทบาทลงมานะครับจากเคยที่รับหน้าที่ผอ.กีฬาสโมสรให้กับโมนาโกแต่กับข้อเสนอนี้ครับก็ต้องมาลุ้นดูว่าทางพอลมิเชลน่ะจะยอมลดบทบาทลงมารับงานนี้ที่แมนยูไนเต็ดหรือไม่เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าโรม่าทีมดังในอิตาลีก็อยากจะได้ตัวเขาไปรับงานในตำแหน่งผอ.กีฬาให้กับทัพหมาป่าที่กรุงโรมเช่นเดียวกันครับเรากลับมาที่ดีลการเซ็นสัญญากับโอมาเบราดา CEO คนใหม่ของทัพปีศาจแดงเรานะครับซึ่งแน่นอนว่านี่คือดีลที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนเลยล่ะซึ่งกับประวัติที่ผ่านมาของเบราดานะครับก็ถือว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายๆอย่างของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ครับทั้งเรื่องการดึงนักเตะรายได้ต่างๆที่ทำให้แมนซิตี้น่ะกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันจากตอนแรกเป็นแค่ทีมปลายแถวไม่อยู่ในสายตาของแฟนบอลส่วนใหญ่ซะด้วยซ้ำครับนอกจากนี้โอมาเบราดาก็พูดได้ถึง 4 ภาษาและก็เป็นส่วนสำคัญในการนำหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกอย่างเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์มาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยรวมไปถึงนักเตะชื่อดังอีกหลายคนด้วยนะครับนอกจากนี้เรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆที่เข้ามาเขาก็มีส่วนสำคัญเช่นกันดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับที่เซอร์จิมแรดคลิฟและก็ตระกูลเกรเซอร์ตัดสินใจร่วมกันในการเดินหน้าหาโอมาเบราดาเพื่อต้องการนำความสามารถของเขานี่แหละมาเสริมสร้างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราให้กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งภายใต้ยุคของกลุ่มทุน INEOS นั่นเองครับทั้งนี้หลังจากมีการแต่งตั้งโอมาเบราดาเข้ามารับตำแหน่ง CEO คนใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางกองทัพปีศาจแดงก็ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความมุ่งมั่นที่จะพาฟุตบอลและก็ฟอร์มการเล่นในสนาม ให้กลับไปอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งที่เราทำอีกครั้ง การแต่งตั้งโอมาเบราดาเป็นก้าวแรกในการเดินทางของเรา ในฐานะหนึ่งใน CEO ฟุตบอลที่มีประสบการณ์มากที่สุดของฟุตบอลยุโรป โอมาเบราดาจะนำความสนุกของฟุตบอล และก็ความมั่งคั่งทางด้านการตลาดมามอบให้กับทีมจากสถิติความสำเร็จ ที่เขาเคยพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าสามารถช่วยพลิกโฉมหน้าให้สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ปัจจุบันเขารับบทบาท CEO ให้กับ City Football Group ซึ่งดูแล 11 สโมสรใน 5 ทวีป และก็เคยดำรงตำแหน่งในระดับสูงที่บาร์เซโลนามาก่อนด้วยเช่นกัน นี่คือความตั้งใจของเราที่จะเริ่มต้นพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปสู่สโมสรแห่งชัยชนะอีกครั้ง เรายินดีอย่างมากที่โอมาเบราดาจะเข้ามาช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ เพื่อที่แฟนบอลจะได้ยินคำพูดของเซอร์แมตต์บัสบี้กันอีกครั้ง และได้เห็นธงสีแดงโบกสะบัดในอังกฤษยุโรปและก็โลกลูกหนัง หลังจากนี้จะมีการยืนยันวันเริ่มงานของโอมาเบราดาอีกที โดยในระหว่างนี้แพทริก สจวตจะยังคงทำหน้าที่ CEO ชั่วคราวให้กับเราต่อไป มากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของดิมิทาเบอร์บาตอฟที่ได้ออกมาระบุว่าคาริมเบนเซม่ากองหน้าตัวเก๋าจากอัลอิติฮัดอาจจะเป็นดีลที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องของประสบการณ์ แต่เขาก็มองว่าหากเบนเซม่าเลือกย้ายไปอยู่กับทีมอย่างเชลซีหรือว่าอาร์เซนอลก็น่าจะเหมาะสมกับเขามากกว่า เพราะว่าทั้งสองสโมสรกำลังมองหากองหน้าตัวเป้า แถมด้วยสไตล์การเล่นก็น่าจะเหมาะสมกับเบนเซม่ามากกว่าจะย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดด้วยครับโดยดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ให้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่าผมมองว่าบางทีแมนยูไนเต็ดอาจจะมีภาพของคาริมเบนเซม่าอยู่ในทีม มีคนบอกกับผมว่าเขาอาจจะลองดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร และผมก็คิดว่าเบนเซม่าจะเป็นส่วนเสริมที่น่าสนใจของทุกทีมเลยล่ะ เขาจะนำประตูมาสู่ทีมเหล่านั้นอย่างแน่นอน และเราก็มารอดูว่าแมนยูไนเต็ดจะทำอะไรบ้างในเดือนมกราคมนี้ แต่ทำไมล่ะทำไมแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเซ็นสัญญากับเบนเซม่าไม่ได้ เขานำประตูและก็ประสบการณ์เข้ามาได้อย่างแน่นอน เขาอยู่ที่สโมสรอย่างเรอัลมาดริดมาก่อน ดังนั้นเขาอาจจะคุยกับราฟาเอลวารานในตอนนี้ก็ได้นะ ถามเรื่องการซ้อมว่าเป็นยังไงบ้าง เอริค เทนฮากเป็นยังไงบ้าง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะเป็นยังไงบ้าง กับสถานการณ์ในตอนนี้เราทราบดีว่าคาริมเบนเซม่าไม่มีความสุขจากสิ่งที่เราได้อ่านจากสื่อ และตอนนี้เขาแค่อยากเล่นฟุตบอลเท่านั้น เขาไม่ได้เล่นเพื่อเงินอีกต่อไปแล้ว เขามีเงินมากพอ ดังนั้นเขาจึงเป็นตัวเลือกของแมนยูไนเต็ดได้อย่างไม่ยากเย็นเลยคาริมเบนเซม่าต้องการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งผมคิดว่าเขาต้องการเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย เขามีความคล้ายกับคริสเตียโนโรนัลโดในแง่ของเรื่องนี้แหละ เขาต้องการจะคว้าแชมป์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นกับโอกาสที่เขาจะย้ายมายังแมนยูไนเต็ดมันก็ขึ้นอยู่กับเอริค เทนฮากแล้วล่ะว่าจะพูดคุยกับเขาอย่างไรบ้าง แต่ท้ายสุดแล้วในบางครั้งแบรนด์และตราสโมสรของแมนยูไนเต็ดน่ะก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักเตะชื่อดังหลายคนเข้ามาสู่ทีมได้อย่างง่ายดายเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วผมก็คิดว่าคาริมเบนเซม่าน่าจะได้มีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากกว่า หากว่าเขาเลือกย้ายไปอยู่กับเชลซี เพราะว่านิโคลัสแจ็กสันก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่ได้เลยนะ และก็พลาดโอกาสสำคัญอยู่บ่อยครั้งด้วย นอกจากนี้แล้วกับการอยู่ในลอนดอน ซึ่งบางครั้งคุณก็ต้องการอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ในเมืองใหญ่แบบนี้แหละ ดังนั้นกับสโมสรอย่างอาร์เซนอลก็ดูจะมีความเหมาะสมกับเขาไม่น้อยเช่นกัน เพราะว่ามีความคล้ายกัน เพราะว่าเขาสามารถไล่ล่าความสำเร็จในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เขาสามารถลงเล่นอย่างสม่ำเสมอได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่ากาเบรียลเชซุสสามารถขยับไปเล่นริมเส้นได้ และผมก็มีแอบคิดนะว่าบางทีคาริมเบนเซม่าอาจจะอยากเล่นอาร์เซนอลก็ได้ด้วยสไตล์การเล่นของพวกเขานี่แหละ ดังนั้นสำหรับคาริมเบนเซม่าแล้วทางเลือกที่น่าสนใจผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะเลือกย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนมากกว่า ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและในความคิดของผมเบนเซม่าต้องการลงเล่น ถ้าไม่ใช่ทุกเกมก็เกมเว้นเกม เขาจะไม่ย้ายไปเพื่อเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอน เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่ายังเจ๋งแค่ไหนอยู่ในตอนนี้ เรามาต่อกันที่ทัศนะของเดอะไวยองอดีตกองหน้ายุค 3 แชมป์ของทัพปีศาจแดงเรานะครับเดยองได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดนะควรจะต้องเด็ดขาดด้วยการขายนักเตะอย่างอันโตนี่ออกจากทีมไปเลยครับ เพราะว่าอยู่ต่อไปก็ไม่ได้ทำให้ทีมนะมีลุ้นแชมป์หรือว่าดีกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน เนื่องจากว่าฝีเท้าไม่ถึง และยิ่งจะทำให้สโมสรเสียโอกาสในการเสริมทัพด้วยนักเตะที่ดีกว่ามาร่วมทีมด้วยนั่นเองครับโดยเดอะไวยองได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เอาไว้ว่า นักเตะอย่างอันโตนี่จะเข้าใจดีว่าพวกเขานะไม่สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเท่าที่ควรเมื่อย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือเรื่องยากสำหรับเขาและผมก็เห็นใจเขานะ แต่ว่ามันคือความรับผิดชอบของเขาและก็ตัวสโมสรหากว่าสิ่งต่างๆนะมันไม่ work สโมสรต้องขายนักเตะแบบนี้ออกจากทีมไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่อย่างนั้นแล้วสโมสรอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์เดิมๆในทุกปีที่ลงแข่ง การมีนักเตะฝีเท้าปานกลางและเซ็นสัญญาระยะยาวแบบอันโตนี่แถมยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้แบบที่พวกเราคาดหวังนะนี่คือเรื่องหายนะของสโมสรอย่างแท้จริง หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม